นางสาวมัลลิกา จิรพันธ์วานิช
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวมัลลิกา จิรพันธุ์วานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2จังหวัดลพบุรีพรรคภูมิใจไทยวันนี้มีเรื่องมาหารือท่านประธาน3เรื่องดังนี้นะคะเรื่องที่1รับทราบจากพระภิกษุว่ายังไม่ได้รับเงินนิตยภัตหรือเงินเดือนสำหรับพระภิกษุที่ดำรงตำแหน่งใหม่ในอัตราแทนตำแหน่งที่ว่างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 จนถึงปัจจุบันและยังไม่มีรายชื่อให้ตรวจสอบในปีงบประมาณพ.ศ. 2564 อีกด้วยจึงขอนำเรียนท่านประธานช่วยประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะเรื่องที่2เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ใช้สะพานทางเข้าวัดบางพึ่งอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีซึ่งขณะนี้ตอม่อของสะพานชำรุดเสียหายมากและมีโอกาสที่จะหักได้เพราะใช้งานมาหลายสิบปีแต่เนื่องจากสะพานมีขนาดเล็กกว่ามาตรฐานของแบบทางราชการเลยไม่มีหน่วยงานไหนหางบประมาณลงไปทำให้ได้ดังนั้นขอฝากท่านประธานถึงกรมชลประทานกรมเจ้าท่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันหาวิธีแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีด้วยค่ะเรื่องที่3ขอให้กรมชลประทานหาวิธีจัดสรรน้ำให้กับเกษตรกรที่ต้องใช้น้ำในคลอง8ซ้ายฝั่งชัยนาทอยุธยา R14 R15 ฝั่งชัยนาทป่าสักซึ่งเป็นคลองที่มีระยะทางยาวหลายกิโลเมตรเกษตรกรที่อยู่บริเวณท้ายๆคลองประสบกับปัญหาน้ำไปไม่ทั่วถึงขณะนี้ข้าวกำลังตั้งท้องต้องใช้น้ำหล่อเลี้ยงไปถึงกลางเดือนมกราปีหน้าถึงจะรอดตายเกษตรกรเหล่านี้ลงทะเบียนวันที่31ตุลาคมซึ่งเป็นครั้งแรกไม่ได้ทำครั้งที่2ตัวอย่างเช่นหมู่8ตำบลโพตรุอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีฝากท่านประธานขอความเมตตาจากกรมชลประทานหาวิธีจัดสรรน้ำอย่างเป็นระบบให้กับเกษตรกรเหล่านี้ด้วยค่ะขอขอบคุณค่ะ
ครับ